แต่งบ้านสไตล์ old money ทำยังไงก็ได้ให้งบถึง 10 ล้าน เดี๋ยวไปดู ref กันก่อนแล้วกันนะครับว่าลูกค้าเลือก ref ประมาณไหนนะครับ ก็เป็นสไตล์แบบ old money นะครับ ทุกคนคุ้นเคยนะครับในทางอินเทอร์เน็ตโอเคเริ่มมาที่ห้องนั่งเล่นก่อนแล้วกันนะครับคือเดี๋ยวเราจะทำยังไงก็ได้นะให้งบมันถึง 10 ล้านนะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะแต่เป็นไปได้อยู่แล้วเน้นเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ก่อนเป็นโซฟาแล้วกันเนาะตัวนี้เนี่ยสไตล์แบบสวยเลย CS 48 งบประมาณ 165,000 ชิวๆเดี๋ยวเน้นวางตรงประมาณนี้ก่อนครับตัวเดียวน่าจะไม่พอเอาสัก 2 ตัวแล้วกันนะคุยงานพูดคุยธุรกิจอะไรเงี้ยนะต่อมานะวางเป็นพรมเลยแล้วกันนะครับ 165,000 บาทเช่นกัน ต่อไปเป็นในส่วนของ dining area แล้วกันนะครับก็จะมีชุดโต๊ะรับประทานอาหารโอ้ตัวนี้ใกล้เลยนะเหมือนอยู่นะ <laughs> ต่อไปก็เดี๋ยวเลือกเก้าอี้ทานอาหารนี่ตัวนี้เลยกำลังสวยเลยงบประมาณตัวละ 95,000
วางพอไหมเนี่ย8ตัว
ก็เดี๋ยววางให้มันพอนั่นแหละ <laughs> ห้องประชุมนะครับก็เดี๋ยวเลือกในส่วนของตัวโต๊ะประชุมก่อนก็งบประมาณ 35,000 เบาๆเก้าอี้ประชุมนะครับตัวละ 97,000 เอาไปสัก 10 ตัวแล้วกันต้องให้ตรงเล็บลูกค้านะครับคิดว่าประชุมน่าจะไม่พอนะเดี๋ยวเราทุบผนังตรงนี้เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวต่อโต๊ะประชุมมาที่ตรงนี้มันเหลือนะเดี๋ยวเราทุบผนังออกแล้วกันทำเป็นเหมือนที่นั่งพักของผู้บริหารนิดนึงตัวละ 160,000 นะครับไหมอิตาลีตกแต่งกันต่อสักนิดนึงนะก็ต้องมีโคมฟงโคมไฟอะไรแบบนี้แต่งขนาดนี้แถมผ้าม่านให้ก็ได้เนาะ
<laughs> ฟรีเลยเหรอ
<laughs> ฟรีเลยเขาจ้างเราปะวะเลยนะ <laughs> จบลงไปที่งบประมาณนะอยู่ที่ประมาณ6 ล้าน 6นะอันนี้ปอแถมม่านกับตัววอลเปเปอร์ให้ด้วยนะ <laughs> ก็ถ้าใครถ้าชื่นชอบสไตล์นี้นะก็สามารถติดต่อมาให้ปอช่วยไปตกแต่งได้นะครับ